สวัสดีครับชาวชิเดนะครับก็วันนี้เรามาตะลุยด่าน อะไรนะ Adventure Minecraft นะครับ
ครับ
ก็ อยู่กับคนเดิมๆนะครับ โอ้ย คนเดิมๆคนเนี้ย <laughs> ก็จากที่เรามาดูนะครับ
<laughs>
ก็มาในอ่าน Read Note 1แต่เราฟังภาษาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เฮ้ย ออกดิ แต่แปลไม่ได้
ใช่
เราก็ลุยอย่างเงี้ยแหละอ่ะมาลุยเลย มาเร็วๆๆๆลุยอ้าว
แป๊บแป๊บแป๊บโอเคมาแล้วมาละไปได้ลุยต่อเลย
<laughs> โอเค เอา <laughs> ครับ Red Note 2 ก็อ่านไม่ออกอยู่ดีอะ
มันไม่เห็นจะขึ้นเลยนะกดไม่ได้ด้วย
นี่ครับ มันบอกให้ไปตามทางเปล่า เฮ้ย ตามมันตามมา แต่มันอยู่วิ่ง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 อึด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 โอ้ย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 
อ้าวขึ้นไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยวแล้วลูกแก้ว Enderman เอา
อ้าว
<laughs> ทางนี้ทางนี้
อุ้ยเนื้อไก่
โอเค โอ้โอ้ตามมาตามมา โอ้ยเนื้อไก่ที่ไหนเนื้อซอมบี้
เอาเราเนื้อซอมบี้อะ กินได้ไหมอะ
<laughs> กินได้ เดี๋ยวท้องเสีย โอเคครับ Read Note 3โอ้ยผิดอัน แบะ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  เอานี่รถนี่หาย รีโนที หาไม่เจออะรีโนที ไม่ไปไหนต่อโอ้ยเปิดได้ปะ
เฮ้ยนี่ไงมันต้องเปิดเอาของหรือเปล่า
ฮึบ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 
ชิงดาบมาก่อนเลย
เอา เฮ้ยแล้วรีโนทูเราไปดูก่อนดูก่อนดูก่อน รีโนทูรีโนทู
โอ้ยไกลนั่นน่ะ
เฮ้ยจะไปเองเดี๋ยวไปเองไม่ต้องแล้ว
ได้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 
ลองกัน โอ้ยวิ่งก่อนดิวิ่ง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 ดิวิ่งวิ่งดิโอ้ไม่วิ่ง วิ่งละรีโนทรีเอ้ยทู ไม่ได้อะ
มีอะไรปะ
ไม่มีไม่มี โอ้ย
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
เอา ขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไปเอาก็ไปเกเราลงมานี่ว่า โอเคครับมา
ต้องไปฆ่า creeper
เฮ้ยไม่เกี่ยว เฮ้ยขึ้นนี่ขึ้นนี่อึบอึบโอ้ย
โอ้ยอื หมดเลย
ไปทางนู้นทางนู้น ไปนู้นด้วย กินขนมปังกัน เก็บ เอาเวนจะเอาเอ้ยหมูเอาหมูก่อน นี่ตามมาตามมา เอาหมูอ่ะจะเอาหมูอ่ะ หมู
อุ้ยมีชุดเกราะด้วย
เอาเฮ้ย
แล้วเอาเสื้อทีมมาหมวกไป
<laughs> เอาหมวกมา
ไม่เอาหมวกปักงาน
ย้อนหมวกจะเอาหมวก ผมมาเอาไปหมดเลยเว้ย
อุ้ยเอามาแค่นี้เฉย
ใจร้าย
เสื้ออุ้ยอุ้ยลงไงเนี่ย
อ้าว
ข้างล่างมีน้ำ
เดี๋ยวใส่หมวกก่อน
ตรงไหนต้องให้ลงไปข้างล่างแหละ
ก็ลงไปเลยเอ้ย <laughs> จม ก็ตะลุยต่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหมืดมืดมืดเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่มีอะไร
มีไฟ
เราไม่อะเดี๋ยว จึบจึบจึบเอา แย่งใจร้ายอะไรอะ ไม่ทำอะไรอะอ๋อคนนี้เปล่าเฮ้ยกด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 คนนี้
เออขุดก่อน
กดกด
ไปได้ โอ้โห ตายแน่นอน
โอ้ โอ้โหชั่ว เฮ้ยอย่าเล่นกองไงดิโอ้โน <laughs> กระโดดกระโดด อึบ โอ้ยตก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 อ้า no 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 ตายเอา
หมดเลยของ
no ทีวีหาเลย เป็นทีวีเอ้ยทีวีไม่ได้โอ้โหใจร้ายมาก นี่เราไม่เล่นใส่ของนะคือเราเล่นแบบสุจริต โอ้ย
ได้แบบฮา
ไม่ทีวีด้วยโอ้ยโอ้ย no ทำกันได้ลง เอาชุดเกราะมา จะไปแก้แค้นกันแป๊บนึง
อุ้ยเกือบไป
no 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 มาแล้วอึบโอ้ อึบ อึบอึบอึบ
นี่ถ้าตายก็คือจบเลยนะเนี่ย
โอ้โห นี่มันอะไร อึบอ่ะ ลบหน่อยลบหน่อย ไปต่อไปต่อ
โอ้แล้วใครจะกล้าโดดแบบวะเนี่ย
ลบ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 กดชิปไว้เดี๋ยวมันจะไม่ได้หล่น ชิปไว้ชิปไว้
เอ้ย
ชิปไว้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 
เอ้ย เสียวเสียวเสียว
เอ้ยโอ้โหเอ้ยติดเกียบดิน ดินไม่ใจร้าย ดูมันทำ เราจะ OP นะครับก็คือ OP แม่งเลย นะครับก็ เพราะพี่ก็คือ TP อย่างเดียวเฮ้ยกดชิปค้างไว้ ชิปยัง
อุ้ยเฮ้ยเกือบไป
อยู่ไหนเนี่ย
จะถึงฝั่งอยู่ละ
ไหนกันถึงก่อน
โอ้ยต่อไปมันไปยากอ่ะต้องขุดแล้วเนี่ย
ถึงยัง
ยัง
ดูมันขุดโอ้โห
ขุดก่อนขุดก่อน
ดู
โอเค เฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ปะแป๊บนึง เอ้า TP ไม่ได้เวนกรรม เจ็บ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  โอ้ no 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 โอ้ no เอ้ยซอมบี้ซอมบี้
เดี๋ยวสองมา
no อย่ามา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  อย่ามา ไอ เฮ้ยได้นี่ซอมบี้แล้วอย่าแบบ
เอาไม่เอาไปของอ่ะ
เอาไว้ ไหนไหนไหนได้อะไรมั่งอ่ะ
ได้หมดเลยอ่ะ
เอาของนะครับ เฮ้มีชุดเกราะแล้ววิกกี้ได้หมวกอย่างเดียวครับ อ่ะ อุ้ย ไปไหนต่ออ่ะ
ต้องไปทางเนี้ย อุ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยโหลด map โอ้ย map ไม่โหลด
วิสเกลสเกลสเกล
skeleton อ้า พร้อมลุยปะ ตอบก่อนลุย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  go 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 โอ
ยิงกันเองยิง กันเองยิงกันเอง้
no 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 no
เฮ้ยปล่อยมันยิงกันเองไปก่อน
จบ
ลุย
โอ้ยจุบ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 
เรียบ
โอ้ย
เฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
ลุยลุยลุยอุ้ย มีแต่ spawner เปล่า มี spawn เปล่า
นานเรียบร้อยไป
โอ้ โอ้
ขุดก่อนขุดก่อนขุดไปต่อก่อนไม่งั้นตาย
เอาไงดีโอ้โห
ไม่ค่อยขี้โกงอ่ะ
อันนี้ไม่โกง เราไม่เห็นกด โอเค
เอ้ยไม่พอไม่พอต่อ
เอ้ยเราเดี๋ยววิ่งเอง ช่วยเลยด้วยโอ้ยตบเฮ้ยลวกลวกลวก
บอกเลยให้รอก่อนให้รอก่อนรีบไง
no หมด เอ้ยอยู่อีกฝั่งนึงเดี๋ยวพี่ไปหา
ถึงแล้ว ยาวไม่ได้
เอ้ยแบบตกโอ้โหลดโอ้แมปไม่โหลดโอ้ แมปไม่โหลดโอ้แหลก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 แมปไม่โหลดแมปไม่โหลดเบียบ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 โอ้โอ้ มันตกอ่ะ ว้าวจบแล้ววะ
ใช่เหรอ
จบแล้ววะ ไม่ใช่นะ
ฮะ อะไรเนี่ย
มีอะไรต่อสิ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
ไปแม่งเลยเอ้ยข้างบนไม่มีอะไรหรอกลองไปฝั่งดูไหม
ไม่มีอะไรเอ้ยลบ ขุดมังเด เอาเวรกรรม โอ้ยนี่ มันต้องมีอะไรสักอย่างดิ เฮ้ยเจ็บโอ้ยไหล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 
ลองไปฝั่งดูไหม เพื่อจะมีอะไร
No
เฮ้ยอีกฝั่ง
นี่คือการจบแล้ว
มี
จบแบบ ง่าย
ๆซอมบี้ตาย โอ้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 จะโดนซอมบี้ตกตายเอา แลกจาด
โอ้
ทีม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 
no no โอ้
อุ้ยสเกล โอ้โหสเกลกี่ตัวเนี่ย แทบบ้า
โอ้
จ้องมันหนึ่งตัว
โอ้
ยเยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเจอทางแล้วทีม
ไหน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  ทางไหนวะเนี่ย
เดินไปเลย
ไหนอะ
เราเคลียร์ทางให้เรียบร้อยแล้ว
ไหนอะ
ตรงมาเลยตรงมาเลย
ไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาไฟไปติดให้
มืดอะ
เห็นยังเห็นยัง
ทางไหนอะ
เห็นไฟปะ
ไหนอ๋อเจอละเจอละ ทำไมมีแค่นี้ no โอ้ โอ้เจอทางแล้วแสงสว่าง อ้าว อะไรอะ
Next
Sale to อะไรอะ
Spot
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
or two
โอ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
or five
เล่นอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ครับโอ้ยนี่ไงเซเว่น มีอะไรบ้าง
ขอหนึ่ง
เอาไปเอาไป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 เอาไปเลยเอาไปหมดเลย อะไรอ่ะ